ตอนนี้เราก็อยู่ขอนแก่นแล้วนะครับ สนามบินขอนแก่นเนาะเดี๋ยวต้องนั่งรถต่อไป Kalasin ต่อนะครับ มีทีมงานมาถึงก่อนแล้ว1วันเตรียมสถานที่ให้แล้ว เซตนี้ก็จะไปถึงก็เริ่มกิจกรรมเลยนะครับ ประมาณ 11 โมง ตามกำหนดการ
คุณใส่เสื้อไม่เข้าธีมอ่ะ
ให้สองตัวป่ะให้สองตัวเปลี่ยน
ก็มาถึงสนามกีฬากลาง Kalasin แล้วนะครับ
ให้สองตัวป่ะให้สองตัวให้
ก็ อีกคันหนึ่งเดี๋ยวตามมาเนาะแล้วก็มีทีมงานมาถึงสนามรอข้างในแล้ว นะครับผม อันนี้คือยิมเนาะ ก็ถึงแล้วนะครับ กับ สนามกีฬากลาง Kalasin ก็คือเล่นบาสรอกันเหรอ คนมากันเยอะแล้วนะครับ
มาครับมาครับ ทีมงานน้องแก้ม น้องแก้มน้องสกาย
สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ GETBASKET ON TOUR พามาดู CTX3 Basketball Clinic ที่ Kalasin ครับ ก็เป็นงานที่ทางทีม CT Tiger ครับ พานักกีฬาทีมชาติครับ ทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงครับ รวมไปถึงนักกีฬาเดินสายด้วย มาเปิดสอนบาสฟรีๆครับ โดยที่นี่ที่แรกครับที่จังหวัด Kalasin ครับผม ก็ไปดูกิจกรรมและความสนุกของงานนี้ได้เลยครับ
แรกคำถามแรก ใครตอบได้ยกมือนะที่แจกเลยนะ CT Tiger เนี่ยเป็นทีมอะไรระหว่างบาสเกตบอลกับวอลเลย์บอล
ผู้ชายกันเยอะแล้วเรามาดูบาสผู้หญิงกันบ้างดีกว่านะครับ ในกีฬาWTL ล่าสุดเนี่ยใครเป็น MVP ชื่ออะไรครับ ใครตอบได้ยกมือ
บาสหญิงนะบาสหญิงนะ
ใครเป็น MVP คนล่าสุดครับ
ไม่รู้ครับไม่ค่อยน่าจดจำไม่รู้ครับไม่ค่อยน่าจดจำ ที่ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก timing ในการพาสบอลรับบอลข้ามบอลแล้วก็ speed ต้นใช่ไหม ไม่ยากไม่ยากมาสนุกมาสนุกที่ พี่อยากให้ทำเพราะเราจะได้รู้ว่าเวลาเพื่อนวิ่งไปตรงนี้เราจะเลี้ยงบอลไปให้เพื่อนโดยที่ไม่ต้องรอบอลยังไงวิ่งไปเราได้บอลพร้อมกับที่จะชูตได้เลย เราจะได้เพิ่มตรงนี้เราจะได้รู้ไม่ใช่เราเลี้ยงไปรอเพื่อนเพื่อนยังไม่มาถูกไหมบางทีวิ่งมารอเพื่อนเพื่อนยังไม่ได้เลี้ยงมาเลยเราวิ่งมารอแล้ว พี่ก็อยากให้ น้องรู้ว่ามันต้องวิ่งเวลาไหนอะไรแบบตอนไหนอะไร
แล้วก็พาร์ทนะ แล้วหนูเลี้ยงบอลไป45เลี้ยงบอลไป45แล้วพาร์ทให้พี่พาร์ทเสร็จปุ๊บวิ่งไป180ฝั่งนี้คนนี้เลี้ยงมา45ฝั่งนี้พาร์ทเสร็จวิ่งไป 180 ฝั่งนู้นเลี้ยงไปอย่างนี้
วิ่งพาสไป 180 ฝั่ง
เลี้ยงไป45แล้วก็พาร์ท เดี๋ยวดู โอเคคนแรกนะ อันนี้ได้บอลเสร็จไหลเข้าขาก่อน
ไปออกไปลูก
กดไว้ขา
เร็วรอเพื่อนด้วยเร็ว ต่อเร็ว สามเร็ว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 วิ่งเร็วเร็วเร็วต่อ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 สามเร็ว สามเร็วสี่เร็วเก็บบอลเร็วสี่ ห้าเก็บเร็วสปีดให้แล้วไปเลยวิ่งห้าต่อต่อเร็วเก็บ
เวลาเอาบอลส่งไว้เพื่อนเพื่อนมองหรือยังสายตาด้วยเอ๊ะ ไปเตะ อย่าจ้อง
เห็นไหม ไม่ต้องเลี้ยง เอาบอลเพิ่มเข้าขา
แล้วก็สกรีนเนี่ย low ให้ตัวที่ low นะเอ๊ะมา
เราไปสกรีนเริ่มเก็บ
แค่นี้เลยง่ายๆแล้วบอลได้บอลจังหวะแรกออกเลย ยกออกเพื่อสกรีนมาข้ามก้าว pass เป็น bounce pass อย่างเดียวเลยนะ pass ลงพื้นอย่างเดียว พยายามเวลาส่งบอลขอให้ก้าวขาเพราะเราจะได้มีพื้นที่ในการส่ง เที่ยวไปนะ
ถ้าเราไม่คู่ต่อสู้อย่างเงี้ยเราก็ส่งติดมือถ้าเราไม่ก้าวขาถูกไหม
เอ๊ะมาเดี๋ยวพี่สกรีนให้ มา มาสกรีนพี่มาสกรีนมาสกรีนพี่เอ๊ะ
มาเริ่มให้
มา สกรีนพี่
ข้ามให้ เริ่ม
มา
เลยเริ่มเพื่อนให้นี่
คนไปรอให้เพื่อนสกรีนก่อนไป
ให้
เลี้ยงซ้ายเข้าไปเลี้ยง
มาเลี้ยงมาให้อยู่ตรงนี้เลี้ยงมา
เลี้ยงไป
เลี้ยงใจเข้ามาก่อน พี่บอกว่าอะไร พี่บอกว่าให้เลี้ยงใจเข้ามาถูกไหมถ้าส่งตรงนั้นอ่ะพี่มาป้องกันสกรีนไป อ่ะพี่มาเลี้ยงเข้ามาให้ตรงนั้นแล้วครับ มาได้ไหม พยายามใจเข้ามาก่อนให้คู่ต่อสู้เขาเข้ามาช่วยเพื่อน เราถึงจะพาได้ ไหม
เวลาสกรีนขอให้สกรีนให้ติดเลย เวลาสกรีนไม่ต้องบอกเขาเจ็บ บอลไปไปเพื่อนทิ้งลงมา
ทำทุกอย่างให้มันเหมือนแข่งถูกไหม
มา
ไปสเก็ตดูจังหวะเพื่อน
รอให้จังหวะ
รอเพื่อนสกรีน
รอให้เพื่อนนิ่งก่อนไป
ข้าม
มา
รอเพื่อน
เวลา pass อ่ะ แบบ คิดว่ามัน pass มันง่ายๆอะไรก็ได้แต่ว่าเราแข่งจริงเรา pass อ่ะ เรา pass อย่างเงี้ยมันผ่านคนไหม เราก็ต้องคิดว่าเนี่ยเราแข่งอยู่ pass ยังไงเวลาพี่บอกแล้วว่า pass ห้ามมองคนเพื่อนอยู่เนี่ยเราต้องการเขารู้แล้วว่าเราจะ pass ตรงนี้เรามองมัน pass สมัครไปมองฝั่งอื่นที่ไม่ใช่คนที่เราจะส่งให้ โอเคหลอกล่อด้วยสายตาอย่าจ้องเวลา pass แล้วก็เวลาทำคะแนน ชัวร์ๆทาง layup แค่นั้นมั่นใจเล่น โอเค มีอะไร
จับลูกบอลซะเล็กเลย
เลยอ่ะ
ร้อนว่ะ
ร้อน
ร้อนอ่ะพี่
นี่ฝนตกมาแล้ว
ร้อนว่ะพี่
ทำไมพี่โชคอย่างนั้น
ขอเปลี่ยนเสื้อหน่อยนะคะภาคบ่าย
อ้าวมีตอนบ่ายอีกเหรอ
เอ้า
มี
อ่านสคริปต์ไม่ได้ หลักฐานแล้วนะพี่กุ้ง
เฮ้ย <laughs> มาครับผมอ่านแค่แบบมุกอะไรเล็กๆน้อยๆ
พี่คนไม่อ่าน
เปิดคลินิกบาสของ
เดี๋ยวจะมีเด็กมาอีก
ที่จังหวัด Kalasin นะคะ สนับสนุนโดย CT Tiger นะคะ ฐานนี้เราก็อยู่ข้างนอกนะคะ เน้น skill แบบเซนเตอร์นะคะ แบบ skill ที่แบบตัวใหญ่วงในเล่นนะคะ เราก็จะสอนตั้งแต่ยิงใต้แป้น
มายืนแถวตรงกันมา
hook หมุนตัว step เยอะแยะไปหมดค่ะ ติดตามชมกันนะคะ พี่ไม่เอาเป็นข้างหน้าหันไปทางใต้แป้นนะ เวลายิงใต้แป้น พี่ขอเป็น step ที่แบบหันหน้าไปเส้นหลังแล้วใช้ไหล่บัง ปล่อยอย่างนี้ น้องมาป้องกันคนหนึ่ง สมมติเรายิงอย่างเงี้ย น้องชิดพี่ได้ปะ ได้ค่ะแต่ถ้าพี่ยิงอย่างเงี้ย หันหน้านะ ไปแบบเส้นหลังเงี้ย
ลงเท้าคู่กันนะ พยายามหลอกบน ขาเนี่ยพยายามสอดลงล่าง หลอก แล้วก็ค่อยหมุนกลับ จะฮุบก็ได้ หรือจะแบบจับมาปุ๊บแล้วก็ค่อยหยอดก็ได้หรือว่า ถ้าเกิดใครเก่งก็จับมาปุ๊บ เฟดยิงเลยก็ได้ งงไหม ไม่มีใครเก่งเก่งมาก นี่ต้องลองนี่มันต้องลอง
เอาเผื่อมีคนทำได้เนาะ
อ่ะ ดูนะ อย่างนั้นพี่จะลองทำ เร็วๆ
ได้
เอาขาปุ๊บนี่หลอกปุ๊บหนึ่ง เดี๋ยว อย่างฝั่งนี้ถ้าเกิดนี่วิ่งอ้อมมาใช่ไหม ใช้เหมือนเดิมเลยจะเปลี่ยนจากขาขวามาเป็นขาซ้าย หลอก แล้วก็ จับยิงก็ได้หรือว่าฮุบซ้ายก็ได้หรือว่าจะฮุบขวาก็ได้เปลี่ยนแค่ขานะ เรามาจากฝั่งนู้นครับแล้วปุ๊บ ขาซ้ายก่อน ซ้ายแล้วก็หุบมาขวา
แล้วก้าวซ้ายตัดไป
หลอก ลองมาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก้าวซ้าย
ซ้าย
ซ้ายปุ๊บหลอกขึ้นแล้วก็ นั่นแหละ
เท่าไหร่แล้ว ใช่ปะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ แปดแล้วครับแปดแล้วครับ 9
ลูกบาส ระดับเข่านะครับระดับเข่าแอนหน้าขึ้นแอนตัวขึ้นหลังตรงโอเคเต็มตัว ย่อลงไปเสื้อฟ้า นั่งเก้าอี้ลงไป นั่งลงไปอีก
เอาบอลวางไว้เสื้อฟ้าเอาบอลวางไว้นี่อย่างงี้
นั่งลงไปนั่งลงไป เฮ้ นั่งลงไป สุดยอดของทักษะบาสคืออะไรรู้ไหม ความอดทนในการฝึกซ้อม ความอดทนในการฝึกซ้อม จะนำพาเราไปสู่ทุกอย่างถ้าอดทนไม่ได้ฝึกอะไรไม่ได้เลย ถ้าหนูย่อได้2 นาทีฝึกเลี้ยงบาสได้2 นาทีชีวิตจบแล้ว แล้วถ้าย่อได้2 วันนะได้เลี้ยงบาส2 วัน ย่อได้2 ชั่วโมงได้เลี้ยงบาส2 ชั่วโมง ความอดทนเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับในกีฬา สนุกกับมันให้ได้นะเตรียมตัวหยิบบาสมา
ของได้ท่านั้นแหละแล้วหยิบบาสขึ้นมา
ย่อตัวลง
ให้มันอยู่ในเวอร์ชันเมื่อกี้ได้
ไป
เลี้ยงเร็ว
สลับจากก้มดูบาสเราไม่ฝึกเลี้ยงบาสด้วย อวัยวะ2 อย่างนะครับนั่นคือตาและมือเราใช้แต่มือตาไม่เกี่ยวตาไปทำอย่างอื่น ดีมาก เลี้ยงบอลอย่างไม่โดนขาเหรอไม่โดนขาเหรอ เลี้ยงบอลนี้ได้เหรอย่อตัวลงอีก เราจะไปทางไหนสะบัดบอลไปทางนั้นนะครับ อะไรนะ ไม่มีแย่ท่าบีไฮง่ายโคตรๆง่ายแบบไหนรู้ไหม สมมุติเราเลี้ยงบาสสมมุติใครยังไม่คล่องนะนี่ลูกบาสป่ะแล้วอยากบีไฮป่ะ แม่งวิ่งเลยลูกบาสแล้วสะบัดไปนิ้วบีไฮยัง ถ้าใครยังไม่คล่องใครยังไม่ได้มีรูปแบบของการเป็นนักกีฬาเลี้ยงบาสไปแม่งจะบีไฮวิ่งเลยแม่งสักหน่อยแล้วส่งบอล ยากป่ะลองทำดิ เห็นป่ะง่ายป่ะสรุป คิดมากไปเองว่าลูกบาสต้องอ้อมมือไม่วนมาจากข้างหน้าอ้อมข้างหลังสะบัดไปข้างหน้าไม่วิ่งเลยได้เลย เห็นป่ะเป็นเหมือนเดิมไม่ต่างจากลอดขา พุ่ง บีไฮแล้วบิด เปลี่ยนตัวส่งแรง เปลี่ยนตัวส่งแรงดูนะโค้ชวิ่งไปขาที่โค้ชจะส่งแรงไปทางนี้คือขานี้ถูกไหมแต่พอโค้ช behind เสร็จโค้ชบิดขา แล้วเปลี่ยนขา เห็นป่ะ ลองดูลองดูไม่ยากมันก็ไม่ง่ายหรอกแต่ว่า เอามา เหมือนนักวิ่งเวลาออกตัวเห็นไหมท่านี้ เขาใช้ขาข้างหลังถูกไหมเพื่ออะไรเพื่อพุ่งตัวไปข้างหน้าในบาสเกตบอลเราทำท่าถีบท่าวิ่งได้ไหมไม่ได้เราทำได้แค่นี้ บิดตัว ให้เรามีขาข้างหลังเพื่อจะพุ่งตัวผ่านคนไปข้างหน้า ฉะนั้นบาสวัยรุ่นต้องฝึกนะครับ สำคัญกว่า skill เลี้ยงอื่นๆมากมาย ถ้าหนูทำท่านี้ได้ skill แทบไม่ต้องเลย เข้าใจปะเตรียมตัว บิดเอวนะโค้ชเอา โอเคขวานำก่อนนะ พยายามให้มีเสียงรองเท้า นะครับ ทำไมต้องมีเสียง เพราะเด็กบางคนกระโดดสลับเท้า กระโดดสลับเท้าตัวลอยควบคุมตัวไม่ได้นะครับถ้าเราเท้าลอยจากพื้นเราควบคุมอะไรไม่ได้
เจ็บคอเชียร์เจ็บคอ แบบ คือแบบว่าโดนมายังไงก็ให้น้องทำอย่างนั้น
เก็บกดเก็บกดเก็บกด
เก็บกดเฉย จบไปแล้วครับกับตอนเช้า เป็นไงบ้างครับ session เช้า
ดีครับผมดีใจมากเลยเด็กทุกคนตั้งใจสนุกสนานกันด้วย รู้สึกว่าทุกคนก็ energy ดีด้วยครับวันนี้สนุกแน่นอนสนุกมากๆเลย
พี่เสือเป็นไงบ้างครับตอนเช้า
สนุกดีครับ แล้วก็เด็กๆมาโอ้เด็กๆตั้งใจมากเลยนะ วันนี้มาแบบตั้งใจมาเก็บความรู้ แล้วก็เด็กต่างจังหวัดเดี๋ยวนี้ทักษะเบื้องต้นของเขาก็ดีกว่าสมัยก่อนเยอะเลยนะ คิดว่าบาสต่างจังหวัดเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าใจอะไรเหมือนกับบาสกรุงเทพแต่เปล่าเลยบาสต่างจังหวัดก็มีทักษะพื้นฐานที่ค่อนข้างดีเลยครับเดี๋ยวนี้ดีใจที่ได้มาเห็นน้องๆมีการพัฒนาขึ้น รูปแบบบาสในบ้านเราก็พัฒนาขึ้นนะครับไม่ว่าจะต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพก็ไม่ค่อยได้ต่างกันมากแล้วครับเดี๋ยวนี้ very good เลย
เวลาข้ามบอลหนึ่งกลุ่มมี3คนมึงคุยกันให้ดีเลยในกลุ่มใครจะอยู่ตรงไหน หนึ่งคนตรงนี้ หนึ่งคนป้องกัน อีกหนึ่งคนอยู่มุม นะคนข้ามบอลข้ามไป layup คนฝั่งนู้นเข้ามา rebound ไอคนที่ป้องกัน ลงมุมยิง3คะแนนเข้าใจป่ะมึงไม่ต้องวิ่งตามเข้าไปไม่ต้อง นะเป็นการฝึกเฉยๆโอเคป่ะเอาให้พร้อมนะไป5ลูกลง บอล หนึ่งช่วยกันนับด้วยดิเฮ้ยไม่มีใครช่วยนับเลย
เปิดกับ fast break ของ 3-3 ครับเนี่ยครับเพราะว่าถ้าอีกฝั่งเข้ามาเลยแล้วอ่ะเราก็ทิ้งตัวป้องกันเมื่อกี้ก็วิ่งออกไปรอ 3 เพื่อ fast break ยิงสวนเลย ประมาณนี้ครับ
ก็ต้องมาอย่างนี้อีกใช่ไหม ก็ต้องมาอย่างนี้อีกไม่ได้เวลาเรารับบอลอ่ะ กระโดดขาคู่ความรับแล้วไปเลย โอเคนะ แล้วเวลาคนส่งมาส่งเพื่อนหน่อย เอาง่ายๆไป ให้เพื่อนไปเจอเซนเตอร์เพื่อนจะได้เล่นได้แต่บ้านสามสามเราไม่จ่ายแบบนี้บ้านสามสามเราจ่ายแบบนี้ ป้องกัน เดี๋ยว มาดีๆค่อยเข้ามาเดี๋ยว มาเข้ามาใกล้มาใกล้จ่ายอย่างนี้เข้ามา ช้าๆนะ ไป เข้าใจนะ จ่ายย้อยข้ามหัวเพราะอะไรเพราะบาส55ข้างในมีคนบาส33ข้างในไม่มีคนถูกไหม จับคู่เลยจับคู่พี่กันโลเลย มา 12 คนพี่ขอยิงลูกโทษลง 5 ลูก โอเคป่ะ สลับกันมายิงคนละลูกคนละลูกคนละลูก ถ้าจะยิงลง 5 ลูกพี่แจกเสื้อทุกคนเลย แต่ถ้าคนไหนยิงไม่ลงพี่เป่าปี๊ดคนที่เหลือวิ่งเหมือนเมื่อกี้หนึ่งรอบ เข้าใจนะ มาทีละคน
แจกเสื้อครับ แจกเสื้อ
คนยิงไม่ต้องวิ่งนะ คนยิงไม่ต้องวิ่ง
ตอนนี้3ลูกแล้ว เอ๊สวยงามครับ โดนวิ่งครับผม
ไม่เป็นไร ต้องลงอย่างเดียวถึงได้เสื้อนะ หรือจะวิ่งนะ กดดันไหมเนี่ย ถ้ายิงลงเพื่อนได้เสื้อหมดเลย ถ้าไม่ลงวิ่ง ถ้ายิงลงได้เสื้อหมดเลย ไม่กดดันนะ ไม่กดดันนะ ไป ไม่ค่อยคุ้นเลย ลุงเอแบ่งคนละครึ่งนะลุงเอ ลุงเอตัดครึ่งขายิงลง ไปเร็วไปเร็วไปฐานอื่นต่อไปฐาน
ชีวิตเธอเป็นไง คิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆระวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉัน อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่า เหมือนตอนเรารักกัน
อยากจะมีการแข่งขันถูกไหมคนมี energy มากขึ้นมันต้องอย่างนี้ ตอนเล่นบาสเข้าใจไหมครับ มา 3 2 1 เริ่ม นี่มือขวาได้เลยปกติท่าเดิมมือขวามือขวาครับ เริ่มครับ ตรงนี้คืออะไร ต้องแต่โคนถอยถอยถอยต้อง ครับผมแล้วก็ cross over ตรงนี้ ใครถึง 10 ก่อนชนะ ถ้าสมมุติว่าฝั่งนี้ชนะอีกรอบนึงฝั่งนี้บทลงโทษหนักเลยนะ โอเคนะ มา
ทุกคนนะครับ ใครจะร่วมกิจกรรมนะครับ ขอแค่มีรองเท้าบาสมีชุดกีฬานะครับ เชิญได้เลยครับ ทุกคนครับ พร้อมไหมครับใครจะร่วมกิจกรรม
อยู่หน้าพี่เฟเดอร์เลย
หลังจากเสร็จกิจกรรมสอนบาสทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับ ก็จะเป็นกิจกรรมนันทนาการครับผม ก็จะเล่นเกมครับ แล้วก็แจกของนี่แหละ ไปดูกันได้เลย เกมยิงโลโก้นะครับ
เราจะเล่นกันเป็นทีมนะครับ ทีมไหนยิงลงเยอะสุด เอาเสื้อไปเลย3คนนะครับโอเค นะ ให้ยิงเป็นคนละครับพี่เดโช
หนึ่งคน กฎกติกาอย่างนี้นะฮะคนที่หนึ่งยิงถ้ายิงลงยิงต่อยิงไม่ลงเปลี่ยนคนยิงไม่ลงต่อไปต่อแถวใหม่ทุกคนมีโอกาสสองรอบด้วยกันถูกไหม
งงไหมครับ
มีใครงงไหมยิงลงยิงต่อถ้ายิงไม่ลงทำไง วนใหม่เอาแล้วมายิงอีกรอบรอบสองถ้ายิงไม่ลงครับเลยโอเค ทีมไหนยิงลงเยอะสุดชนะเราจะให้ทีละทีมนะครับเป็นทีละทีมอ่ะ เป็นกลุ่มที่หนึ่งเริ่มก่อนเลยนะครับเชิญ
ไหม ไม่มีทีมไหนยิงได้ครับ โอ้
ยากไหมครับ เดี๋ยวอยากให้สตาฟคนไหนยิงให้ดู พี่มั่มค่ะ
พี่มั่ม
พี่มั่มค่ะ
พี่มั่มจะยิงโชว์ครับ มีโอกาสอีกครั้งครับ
พี่เมจิก
พี่เมจิกครับ
สามคนพอสามคนพอเมื่อกี้ใครเรียกพี่มามา
ใครพี่มั่มมาเมื่อกี้ใครบอกพี่มั่ม
ถ้าพี่มามีกองน้องก็ได้เสื้อนะ
โอเคนะ
ใครเรียกพี่เมจิกใครเรียกเมจิก
ใครเรียกเมจิกเมื่อกี้
ใครเรียกเมจิกโอเค
ถ้าพี่เมจิกยิงลงแจกเสื้อ ใครเรียกพี่ไทยครับ
ไหนเรียกพี่ไทยยกมือหน่อยเมื่อกี้พี่ไทย พี่ไทย คนนั้นใช่ไหมอ่ะพี่ไทยอยู่ไหนฮะ
ไทย
โอเค ไม่ได้ อ่ะ โอเค เราให้โอกาสเขาได้กี่ลูกดีฮะ
ให้กี่ลูกครับ
คนละ3ลูกครับ
อ่ะ2ลูกโอเคเริ่มจากพี่มั่มก่อนเลย เดี๋ยว
พร้อมครับ
นี่หรอ
วันนี้พี่มั่มไม่มา
พี่แมจิกนะแมจิกแมจิกใครเชียร์แมจิกเสียงหน่อย
โอ้ ไม่ลงครับเมจิก พี่ไทยยิงลงแล้วครับน้องเลยได้เสื้อครับ มาครับเริ่มเกมที่2ครับปั่นจิ้งหรีดก่อนยิงลูกโทษครับ โอ้ยเป็นนี้มันร่วงหมดเลยวะ เอ้ยได้แล้วครับ โอ้โห
สองคนในแต่ละทีม ยิง3แต้มแข่งกับพี่เมจิกหน่อย
แข่งยิง3แต้มกับพี่เมจิกนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมไหนครับก็ยิงได้แค่2ลูกเท่านั้นครับแล้วถ้าพี่เมจิกยิงเยอะกว่า2ลูกครับ ก็จะไม่มีใครได้เสื้อไปนั่นเอง คราวนี้ตาพี่เมจิกแล้วครับ โอ้อะไรอีกจังวะ โอ้โห เฮ้ย โอ้ โห ไม่แจกเสื้อทั้งนั้น บีบมาว่าไม่แจกเพิ่มแล้วใช่ไหม
มันจำเป็นจริงๆมันจำเป็นจริง
โอ้โห
ไม่แจกแล้วไม่แจกแล้ว
ๆผมยอมไม่ได้จริงผมยอมไม่ได้เรื่องนี้ผมยอมไม่ได้เรื่องนี้ผมยอมไม่ได้
ไม่แจกแล้ว
เรื่องนี้ยอมไม่ได้
ยอมไม่ได้ ขอโทษเด็กๆด้วยครับผมยอมไม่ได้จริง
อ๋อ เอาคนหนึ่งให้พี่ฟังโก้โดดข้าม
โอ้โห โดดข้ามไม่ได้เหรอบังโก้ กิจกรรมต่อไปครับก็เป็นฟังโก้ครับจะ dunk โชว์ครับผมโดยการโดดข้ามหัวน้องไป dunk ครับ ก็คือฟังโก้ dunk ได้แจกเสื้อเลย อะไรวะ
ต่อแถวครับต่อแถว
ก็คือได้เสื้อเลย
ได้เสื้อเลย
โอเคโอเค เสื้อตัวสุดท้ายครับที่จะแจก
มันสวยเนาะ
สีเหลืองที่เป็นเสือตัวสุดท้ายของ CT แล้ว เพราะที่เหลือเป็นลิง นี่คือเสือดำสีเหลืองตัวสุดท้าย
ใส่ไม่ได้หรอกเสื้อ
ใบแอดนะครับตัวนี้
เอาละ หาคู่แล้วทีนี้หาคู่แล้ว
君の虜になって
ชัดเจนนะ
ยังเดิน ยังเดินไม่ถึงไหนเลย
อะไร ก็ให้ปกตินะ
เรื่องแปลกๆนะ
เรื่องโคตรแปลกอ่ะ
เรื่องแปลก
ตัวนี้ด้วยไหมหรือยังไง
ผมก็ยิงลงนะแต่ว่าทำไมผมไม่ได้เลือกก็ไม่รู้ แต่คนที่เลือกเขาเลือกใครอ่ะ เลือกน้องเขาทำไมนะ
ยังเดินไม่ครบไม่ยังเดินไม่ครบเลยคือแบบเดินปุ๊บเจาะจงจะให้คนนี้
แปลก
อะไร ก็แบบเห็นอยู่ใกล้ก็เลยให้
โอ้ยเห็นไม่เห็น
เดี๋ยวนะไม่เมื่อกี้ข้างหลังยกท้อแล้วนะ ท้อเลย
เราจะไม่ได้ถึงกัน เราไม่เราล็อก
ล็
อกไว้แล้ว
รู้เยอะไหม ก็ หวังว่าน้องๆเนี่ยจะสามารถนำไปปรับใช้แล้วก็พัฒนาให้ตัวเองแล้วก็ให้ตัวเองแล้วก็ให้น้องๆด้วย ก็วันนี้นะครับก็เป็น CSR ครั้งแรก
ใส่ลาย
เรา นะครับก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็สนุกกันใช่ไหมครับ ก็ต้องขอบคุณน้องทุกคนเลยที่ให้ความสนใจแล้วก็สมัครเข้ามาเยอะมากนะก็ต้องขอบคุณจริงๆที่ให้ความสนใจกับทีมเราแล้วก็ขอบคุณทางชมรมบาส Kalasin นะครับแล้วก็พี่แจงที่ มอบเครื่องดื่มน้ำเปล่าให้พวกเขาได้ดื่มนะครับ โอเค แต่เราจะขาด พวกเขาเหล่านี้ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าเราขาดเข้าไปเนี่ยวันนี้เราก็จะไม่ได้ความรู้กันนะครับเด็กๆขอบคุณโค้ชหน่อย
สวัสดีครับพี่ต้นนะครับเป็นผู้ดูแลชมรมบาสจังหวัด Kalasin นะครับ วันนี้รู้สึกแบบตื้นตันมากๆแทนน้องๆนะครับเพราะว่า Kalasin ไม่เคยมีคลินิกบาสเกตบอลมาก่อนเลยแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็น้องๆฝากความรู้สึกมาบางส่วนบอกว่าผมชอบและผมไม่เคยเรียน basic แบบนี้มาก่อนครับตื้นตันแทนน้องๆครับ